เฮ้ยถ้าหลุดนี่คือเสียฟอร์มเลยนะครับ กลัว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 หลุดใจ อ่าครับ
User disconnected from your channel.
ตอนนี้มาทดสอบเอ่อบาเอ่ออะไรเดี๋ยว Barrett กับเอ่อกำแพงของด่าน Red Rock นะครับ อ่าคุณไปไหนนะครับ เฮ้ยชอบ สุดยอดครับเก่งมากเลยครับ ยอดจริงๆครับ
โหลโหลมีใครเล่นอยู่ไหมเนี่ย
เล่นอยู่จ้าเล่นอยู่
โหเขาเก่งแบบซุปเปอร์เก่งเลยนะครับ โอ้ โอ้โห โอ้ย โอ้ยเราเทพว่ะ
Okay, let's go.
ท้าท้าเหรอเนี่ย โอ้โห Barrett ครับ
Okay, let's go.
ลงล่างลงล่างบ้างลงล่าง ให้เดาครับอยู่ไหน ผมก็รู้แล้วนะครับเก่งว่ะ โอ้สุดยอดครับ Barrett ของเราครับ
Okay, let's go.
นี่ครับนี่คือการทดสอบการยิงแบบเฉียดๆนะครับ หัวไม่ต้องแล้วหัวตายนะครับรู้ดีนะครับ
Red team win.